มาดูข่าวนี้โอ้โหนี่ร้อนแรงมากๆทั้งในบ้านเรารวมถึงในเอเชียเลยก็ว่าได้นะคะ
อืม อา
สำหรับหนุ่ม Kris Wu นั่นเองมันมีข่าวลือออกมานะคุณผู้ชมโดยหลังจากที่ตู้เหมยจูค่ะเน็ตไอดอลวัย 19 ปีที่อ้างว่าเคยเป็นอดีตแฟนสาวของ Kris Wu เขาได้ออกมาเผยว่าซูเปอร์สตาร์หนุ่มคนดังนะคะได้ใช้โอกาสในวงการบันเทิงนั้นมาล่อลวงสาวๆและหลายคนยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ทั้งหมดนี้นะครับยังไม่รวมถึงการที่มีอดีตแฟนสาวคนหนึ่งของ Kris Wu ออกมาบอกว่าเธอถูกเขาหลอกให้รักแล้วทิ้งอย่างไม่ไยดีจนทำให้เธอเนี่ยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยครับ
ส่วนข่าวอัปเดตล่าสุดนะคะก็คือหลินซีย่าค่ะนักแสดงสาวชาวจีนที่เคยตกเป็นข่าวว่าคบกับ Kris Wu ในปี 2004 ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเว็บปอของตัวเองนะคะว่า 7 ปีกับความยุติธรรมที่ฉันนั้นเฝ้ารอในที่สุดวันนั้นก็มาถึงค่ะโดยข้อความนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าตัวเธอเองนั้นก็เคยตกเป็นเหยื่อของ Kris Wu เช่นกันทางด้าน Kris Wu และตัวแทนฝ่ายกฎหมายของซูเปอร์สตาร์หนุ่มค่ะล่าสุดก็ได้ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้ทางด้านกฎหมายถ้าหากว่ามีการไต่สวนคดีทั้งหมดในชั้นศาลค่ะ ซึ่ง Kris Wu ก็ออกมาโพสต์เพิ่มเติมนะคะบอกว่าผมเนี่ยมาอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถพูดอะไรได้แล้วก็ไม่มีที่ยืนด้วยนะคะเนื่องจากว่ามีคนปล่อยข่าวลือออกมาเสียหาย
อืม อืม
แล้วก็ขอปฏิเสธเรื่องราวทั้งหมดเลย
โอ้ก็ต้องมารอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่า Kris Wu ตอนนี้คือโด่งดังมากๆมีผลงานหลากหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นที่จับตามองของคนในสังคมบันเทิงหลายๆประเทศด้วยนะฮะ
ใช่ ค่ะ